We've conquered all of Europe. We're never gonna stop. From Paris down to Turkey, we've won the fucking lot.
สวัสดีครับ มาพบกับเฮียฮอตในวิเคราะห์ราคาฟุตบอลนะครับ ก็เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนคู่ยูเวนตุสก็ยูเวนตุสก็แพ้ไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็สูงเต็มเกมก็แตกไปนะครับ แล้วก็สูงแรกก็แตกไปเหมือนกันนะ ส่วนบอลเต็งก็ไปไม่รอดนะครับ เพราะว่ายูเวนตุส เหลือเชื่อนะครับว่าแพ้นะครับว่าแพ้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ใครที่กำลังมองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยนะ ไม่โกงไม่เกรียนนะครับ กดลิงก์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะครับ สมัครวันนี้นะครับ รับของรางวัลนะครับ เป็นเสื้อลิขสิทธิ์แท้นะครับ ทีมชาติไทยแล้วก็แก้วเยติกันนะครับ เรามีของรางวัลให้ด้วยนะครับ แล้วก็พร้อมเข้ากลุ่มแจกทีเด็ด วี ไอ พี นะครับ ที่เฮียแจกทีเด็ดทั้งวันทั้งคืนนะครับ ถ้ามีบอลแข่งนะ ถ้ามีบอลแข่งก็แจกกันทั้งวันทั้งคืนนะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มนะครับ กดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะครับ สมัครฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับ สมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นนะครับ แล้วใครที่ดูคลิปอยู่นะ อย่าลืมนะครับ กดปุ่มติดตามแล้วก็กดกดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าอะไรนะ เพราะว่าเวลาที่เฮียอัพคลิปนะ มันจะไปเด้งในโทรศัพท์นะครับ ก็จะได้ดูว่าคืนนี้นะเฮียให้บอลฝั่งไหนนะครับ ให้บอลยังไงนะ ตรงกับที่เราคิดไว้หรือเปล่านะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันนะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะ คืนนี้บอลพรีเมียร์ลีกไม่มีนะครับ คืนนี้เราจะอยู่ที่บอลอ่า อิตาลีเซเรียอานะครับเซเรียอานะครับ ตอนสองทุ่มนะครับ ตอนสองทุ่มนะครับอ่าแอตตาลันตานะครับ เจอกับ เอซีมิลานนะครับแอตตาลันตาเจอกับ เอซีมิลานนะ เพราะฉะนั้นก็ คืนนี้ก็คู่นี้นะครับ เป็นคู่ที่ว่าน่าจะโอเคที่สุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนคู่นี้กันก่อนนะครับ เจ้าบ้านอย่าง เอซีมิลานนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่หกของตารางนะครับ แข่งไป สามสิบห้า เกมนะครับ ชนะ สิบเจ็ด เสมอ แปด แล้วก็แพ้ไป สิบ นะ ชนะ สิบเจ็ด เสมอ แปด แล้วก็แพ้ไป สิบ นะครับ อ๋อ มีอยู่ ห้าสิบเก้า แต้ม ถ้าคืนนี้นะครับ ถ้า เอ ซี ชนะก็กลายเป็น อ่า หกสิบสอง แต้มนะครับ หกสิบสอง แต้มก็จะขึ้นมาอยู่อันดับที่ห้านะครับ ก็เบียด อ่า อาร์ เอส โรม่าไปนะครับ เปลี่ยน อาร์ เอส โรม่าไป ไปอยู่อันดับที่ห้าแทนนะครับ ตอนนี้ เอ ซี ก็ มีลุ้นอย่างแค่อย่างเดียวนะครับ ก็คือได้ไปเล่นยูโรปาลีกนะครับ ได้ไปเล่นยูโรปาลีกก็ลุ้นอยู่แค่นั้นนะครับ อย่างอื่นก็หมดลุ้นหมดแล้ว ต่างจากเจ้าบ้านอย่างอตาลันตานะครับ อตาลันตาตอนนี้อยู่อันดับที่สองของตารางนะครับ มีอยู่ เจ็ดสิบสี่ แต้มนะครับ มีอยู่ เจ็ดสิบสี่ แต้มตามหลัง อ่า ยูเวนตุสอยู่แค่ อ่า หก แต้มนะครับ คืนนี้ถ้าได้สามแต้มนะครับ ถ้าได้สามแต้มจะเป็น เจ็ดสิบเจ็ด แต้มนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนยูเวนตุสก็สะดุดแพ้ไปแล้วนะ ยูเวนตุสก็สะดุดแพ้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ คืนนี้เป็นสามแต้มที่สำคัญมากของแอตาลันตานะครับ เป็นแต้มสามแต้มที่สำคัญมากของแอตาลันตานะครับ ถ้าได้ เจ็ดสิบเจ็ด แต้มคืนนี้ก็จะไปกดดันยูเวนตุสได้พอสมควรนะครับ แล้วก็ อตาลันต้านะครับก็ ค่อนข้างจะการันตีว่าจะได้ไปบอลยูฟ่าเลยนะครับค่อนข้างจะการันตีว่าได้ไปบอลยูฟ่าแล้วอ่า อตาลันต้ากับอินเตอร์มิลานนะครับไม่ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติการเล่นในบ้านกันนะครับ เอซี มิลานนะครับฤดูกาลนี้เล่นในบ้านไปทั้งหมด สิบเจ็ด เกมนะครับชนะ แปด เสมอ ห้า แพ้ สี่ นะครับเก็บไปได้ ยี่สิบเก้า แต้มจากการเล่นในบ้านของตัวเองนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็ไม่แย่นะครับ ส่วนการไปเยือนนะครับแอตแลนตานะครับการออกไปเยือนแอตแลนตาฤดูกาลนี้นะครับออกไปเยือน สิบเจ็ด เกมนะครับชนะ สิบ เสมอ หก แพ้แค่เกมเดียวนะครับสำหรับเกมที่ออกไปเยือนนะเก็บได้ถึง สามสิบหก แต้มจากการออกไปเยือนนะครับเป็นรองแค่อินเตอร์มิลานทีมเดียวเท่านั้นนะครับในลีกนะเป็นรองแค่อินเตอร์มิลานทีมเดียวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติ ห้า นัดล่าสุดของทั้งคู่ที่เจอกันนะก็ต้องบอกว่า คู่นี้ขับกันสนุกเลยนะครับดูจากสถิตินะครับกลายเป็นว่านัดล่าสุดนะครับแอตแลนตาเล่นในบ้านนะครับชนะเอซีมิลานไปห้าประตูต่อศูนย์นะครับยิงกันกระหน่ำซัมเมอร์เซลเลยนะครับสี่ประตูเกิดขึ้นในครึ่งหลังหมดเลยนะครับ ส่วนเอซีมิลานนะครับ ชนะได้แค่เกมเดียวนะครับชนะได้แค่เกมเดียวแอตแลนตาชนะไปสองนะครับจากสถิติห้าเกมล่าสุดแอตแลนตานะครับชนะไปสองเกมนะครับแพ้ไปหนึ่งเกมแล้วก็เสมอไปสองเกมนะครับ ส่วนครึ่งแรกนะครับสกอร์ครึ่งแรก ปกติจะเป็นหนึ่งลูกนะครับสังเกตนะครับจะเป็นหนึ่งลูกสี่จากห้าเกมล่าสุดนะครับสกอร์สูงแรกแตกหมดเลยนะครับบอลเข้าเต็มๆนะบอลเข้าเต็มๆนะครับสกอร์สูงแรกนะคืนนี้ต้าเปิดมาราคาสวยๆน่าลุ้นมากนะครับเพราะว่าคู่นี้เจอกันแล้วก็ยิงกันยิงกันมันเลยนะครับถ้าดูจากสถิติแล้วนะ ส่วนสูงเต็มเกมนะครับสามจากห้าเกมล่าสุดสูงสูงเต็มเกมนะครับเข้ามาแค่สามคู่นะครับสามคู่ก็คือสามคู่ล่าสุดนะสามคู่ล่าสุดเพราะฉะนั้นนะครับ สูงเต็มเกมก็ต้องดูกันก่อนว่าจะเปิดมาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปดูฟอร์มนะครับไปดูฟอร์มเจ้าบ้านอย่าง เอ ซี มิลานกันก่อนนะครับ เอ ซี มิลานช่วงนี้ถ้าดูจากฟอร์มการเล่นห้านัดล่าสุดนะก็ต้องบอกว่ายิงแบบยิงเยอะมากนะครับ สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง นะครับ สอง สอง สี่ สอง ยิงกันเยอะมากนะครับในแต่ละเกมนะ ก็ต้องบอกว่า เอ ซี มิลานห้านัดล่าสุดนะชนะสี่นะครับเสมอหนึ่งครับ แล้วก็เกมที่เสมอนะครับโดนใบแดงด้วยนะก็ยันเสมอนาโปลีได้นะครับก็เป็นอะไรที่ต้องบอกว่าเก่งมากเลยนะครับต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เก่งมากนะ แล้วก็เรามาดูที่สูงแรกนะครับสูงแรกดูนะครับชนะ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะ แปลว่าอะไรนะแปลว่าอ่า มันน่าลุ้นนะครับสูงแรกนะครับสังเกตดูนะครับสองลูกสามลูกสองลูกสามลูกนะครับน่าลุ้นน่ากดมากนะครับสำหรับสูงแรกนะครับและ เอ ซี มิลานนะครับชอบยิงครึ่งแรกด้วยนะครับกดดูนะชอบยิงครึ่งแรกด้วยนะครับฝั่ง เอ ซี มิลานนะ และส่วนสูงเต็มเกมของ เอ ซี มิลานนะครับก็ต้องบอกว่าห้าเกมล่าสุดนะแตกหมดเลยนะครับห้าบินล่าสุดแตกหมดเลยนะครับใครกดสูง เอ ซี มิลานนี่คู่ เอ ซี มิลานแตกหมดทุกเกมเลยนะครับห้าเกมล่าสุดนะ เดี๋ยวเราไปดูสถิติฝั่งเจ้าบ้านฝั่ง ผู้มาเยือนอย่างแอตแลนตานะครับแอตแลนตานะครับห้าเกมล่าสุดนะชนะไปสามเสมอสองนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้นะครับ แผนของแอตแลนตานะครับเล่นได้สุดยอดมากเลยนะครับเป็นเกมแผนที่สุดยอดมากเลยนะครับ ทำเอาทำเอาคู่แข่งหัวหมุนไปหลายทีมแล้วนะ นัดล่าสุดแอตแลนตาก็ชนะในบ้านเจอกับโบโลญาไปแค่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนสูงแรกก็ตายนะครับถ้าสังเกตดูให้ดีนะครับแอตแลนตาไม่ชอบยิงครึ่งแรกนะครับจะจะไม่ชอบยิงครึ่งหลังนะครับแอตแลนตานะครับไม่ชอบยิงครึ่งแรกจะไม่ชอบยิงครึ่งหลังนะเพราะฉะนั้นนะครับการที่ชนะสามจากห้าเกมล่าสุด บอกว่าถ้าเทียบอ่า head to head กับ ทางฝั่ง เอ ซี แล้วแอตแลนตานะครับเป็นรองเยอะนะครับเป็นรองเยอะนะเพราะฉะนั้นนะครับคืนนี้ก็ต้องลุ้นกันนะครับต้องลุ้นกันนิดหน่อยนะครับแต่ว่าโดยการ ฟอร์มการเล่นของแอตแลนตาแล้ว น่าจะดูดีกว่า เอ ซี มิลานเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสถิติอ่าไม่ใช่สถิติไปดูราคาที่เปิดมาคืนนี้นะครับไปดูราคาที่เปิดมาคืนนี้นะจะเปิดมาเท่าไหร่นะครับ นี่เลยครับ ราคาที่เปิดมาคืนนี้นะครับเปิดมาที่แอตแลนตาต่อปปนะครับต่อปปน้ำเก้าเจ็ดนะครับมันราคาขนาดนี้เป็นอะไรที่เสี่ยงมากนะครับเป็นอะไรที่เสี่ยงมากก็อาจจะมองว่าแอตแลนตาไม่สามารถเอาชนะ เอ ซี มิลานได้ในคืนนี้นะครับ ส่วนราคาขาวๆนะครับน้ำแปดหนึ่งนะแอตแลนตาน้ำเจ็ดสองนะครับเปิดมาหลายหน้ามากนะครับคืนนี้เปิดมาถึงสี่หน้านะแล้วก็มีแอตแลนตาต่อครึ่งลูกด้วยนะครับ บอลคู่นี้นะครับถ้าดูจากราคาน้ำแล้วนะครับ อ่าน่าเล่น เอ ซี มิลานมากเลยนะครับแต่ว่าเฮียยังมั่นใจว่าแอตแลนตานะครับด้วยด้วยอ่าแผนการเล่นของพวกเขาในฤดูกาลนี้นะครับ พวกเขาทำได้ดีมากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถึงเฮียไม่มั่นใจเท่าไหร่แต่เฮียก็จะขอลงที่แอตแลนตานะครับคู่นี้นะ จะขอลงที่แอตแลนตานะครับต่อเท่าไหร่ต่อไปเลยนะต่อปอปอขาวๆครึ่งลูกอะไรก็ต่อไปเลยนะครับ เฮียว่าแอตแลนตาสามารถเอาชนะได้นะครับสามารถเอาชนะได้ส่วนสูงเต็มเกมนะครับอย่างที่เห็นสถิตินะครับคู่นี้นะครับยิงเดือดมากทั้งสองทีมนะครับยิงกันเดือดมากโดยเฉพาะสถิติหาหน้านัดล่าสุดของทั้งคู่นะก็ยิงกันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นขึ้นคู่นี้นะเฮียบอกเฮียมองว่ายิงกันถึงสี่ลูกด้วยซ้ำนะครับ ยิงกันถึงสี่ลูกด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นสามลูกควบสามลูกครึ่งที่เปิดมาน้ำแปดเจ็ดนะครับกดได้สบายเลยนะครับสามลูกครึ่งก็กดไปได้สบายเลยนะครับสามลูกนี้กดยิ่งสบายเลยนะครับแต่ถ้าอ่าสามลูกครึ่งควบสี่นะครับมีโอกาสกินครึ่งนะครับมีโอกาสกินครึ่งเพราะฉะนั้น กดได้นะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้ถ้าเปิดมาไม่เกินสี่ลูกนะครับกดได้หมดนะครับเปิดมาไม่เกินสี่ลูกสูงเต็มเกมนะกดได้หมดเลยนะครับ เรามาดูที่สูงแรกกันต่อนะครับ สูงแรกนะครับเปิดมาแพงมากนะครับเปิดมาแพงมากแต่ถ้าเทียบกันแล้วนะครับเทียบกันแล้วอ่า อย่างที่เห็นนะครับสถิติเมื่อกี้คู่นี้ชอบยิงครึ่งแรกนะครับชอบยิงครึ่งแรกเพราะฉะนั้นนะครับสูงแรกสองลูกกดได้หมดนะครับลูกครึ่งควบสองกดได้นะครับอาจจะกินครึ่งนะครับอาจจะกินครึ่งนะครับลูกควบลูกครึ่งก็กดได้นะครับ ลูกควบลูกครึ่งก็กดได้เหมือนกันนะครับส่วนลูกครึ่งนี้ก็กดได้สบายเลยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคืนนี้นะครับบอลเตงเฮียขออยู่ฝั่งแอตแลนตานะครับบอลสูงเต็มเกมไม่เกินสี่ลูกกดได้หมดนะครับแล้วก็สูงแรกนะครับไม่เกินสองลูกกดได้หมดนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมใครที่กำลังมองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยนะครับบวกกับกลุ่ม วี ไอ พี ที่แจกบินบอลนะครับให้คุณได้เล่นกันทั้งวันทั้งคืนนะครับถ้ามีบอลแข่งนะให้คุณได้เล่นกันทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งนะกดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะครับกดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยก็ต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับเรามีของรางวัลสุดพิเศษนะครับเป็นเสื้อทีมชาติไทยลิขสิทธิ์แท้นะครับ เป็นเสื้อทีมชาติไทยลิขสิทธิ์แท้นะครับพร้อมแก้วเยตินะครับให้คุณเลือกเอานะครับให้คุณเลือกเอาได้ตามสบายเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับขอบคุณครับ